อีกหนึ่งบ้านพักสวยๆครับที่นี่ครับหาดน้ำใส อยู่ที่ <laughs> สัตหีบจังหวัดระยองวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวทะเลครับในช่วงวันหยุด ตามที่เห็นครับบรรยากาศถือว่าโอเคนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นช่วงวันหยุดครับราคาก็จะ สูงหน่อยนะครับ ปกติถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะอยู่ที่ คืนละ สามพัน นะครับแต่ว่าวันที่ ผมมานี่เป็นวันหยุดยาวครับอยู่ที่ คืนละ สี่พัน นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านพักกันนะครับที่เห็นแล้วแบบ เด็กๆชอบเลยนี่คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าครับ เป็นอย่างนี้ครับเด็กสามารถที่จะเล่นน้ำได้จนกระทั่งถึงนู่นเลยครับก่อนที่จะตะวันตกดินครับถ้าตะวันตกดินเขาก็จะไม่ให้ลงเล่นเพื่อความปลอดภัยครับอยู่ในเขตควบคุมของทหารนะครับที่เขาจะดูแลความปลอดภัยให้เรานะครับ นี่ตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นบ้านทรงตุ้มนะครับ เป็นแบบนี้ อ้าวเข้าไปดูข้างในกันนะครับไฮไลท์มันอยู่ที่ข้างในเด็กๆเห็นแล้วก็แบบไม่อยากออกมาข้างนอกเลย <laughs> เราไปดูข้างในกัน เป็นยังไงตรงนี้จะเป็นหน้าต่างเปิดได้สามารถที่จะมา รับกับบรรยากาศบรรยากาศด้านนอกได้นี่ครับ จะนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็จะหันมาบริเวณด้านนี้เนี่ยครับ เปิดเข้าไปปุ๊บเป็นแบบนี้เลยนะครับ ข้างในข้างในนี่ข้างใน เป็นอย่างนี้ครับห้องนอน ข้างล่างก็จะมีสองคน นะครับนี่มีตู้เย็น มีทีวีด้วยห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นอย่างนี้ครับสุขภัณฑ์ เรียบร้อย ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ด้านบนครับ นี่ลูกชายผมนี่ไม่ออกไปไหนพี่นิว ออกไปเล่นน้ำเหรอลูก นี่ ข้างบนพี่นิว ไปเล่นน้ำ <laughs> นี่เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบบาร์สามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ อืม นี่เป็นอย่างนี้ครับข้างบนสามารถที่จะนอนได้ ไม่ต่ำกว่า สามสี่ คนนะเนาะพี่นิวเนาะนี่ นอนสบายเลย เป็นอย่างนี้ อืมมีปลั๊กไฟให้ นั่งเล่นโน้ตบงโน้ตบุ๊กได้ครับผม อืมทับทำไมอะลูกนี่ สามารถที่จะแบบมองทะลุออกไปหน้าต่างก็จะเห็นนู่นเลยครับ หาดทราย สบายๆนี่ หรือจะเปิดหน้าต่างรับลมตรงนั้นก็ได้ครับ อืม แต่ก็ถือว่าเป็น แบบบ้านครับสำหรับหลายๆคนที่จะเอาไป สร้างเป็นบ้านตากอากาศอะไรต่างๆนะครับแต่มันก็ต้องติดแอร์แหละนะครับถ้าไม่ติดแอร์อากาศมันจะร้อนแน่ๆแหละนะครับ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศครับก็เลย ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ในการที่จะมีคนมา พักผ่อนมาท่องเที่ยวนะครับ เป็นอย่างนี้ โอเคนะครับอันนี้คือ ข้างในเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ สบายๆเลย เป็นอย่างนี้กัน เปิดออกไปปุ๊บก็จะเจอบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เลย โอเคครับผม สวัสดีกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวลงไปสัมผัสกับบรรยากาศ ดูบ้านกันอีกรอบหนึ่งครับ เป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้เลย อากาศเย็นๆสบายๆผมก็จะพักหลังนี้แหละนะครับ โอเคครับผม